No, I can do this. Pretend like it's
สวัสดีค่ะ ราศีกุม ราศีกุม ราศีกุมนะจ๊ะ คลิปมังกรที่ออกมาก่อนหน้านั้นต้องขออภัยที่ไม่ได้สวัสดีท่านผู้ชมก่อน เพราะมัวแต่พูด มัวแต่ชวนคุย อืม ในคลิปของราศีกุมเนี่ย เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าขอบคุณทุกๆท่านที่มากดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ ขอบคุณมากๆ แล้วก็รวมไปถึงหลายๆท่านที่มาเช็คดวงกับแม่หมอ เพราะว่าหลายๆท่านที่มาเช็คดวงกับแม่หมอนี่ต้องบอกเลยนะคะว่า เราได้ทำบุญร่วมกันนะ เพราะว่าส่วนหนึ่งจากที่แม่หมอได้ในเรื่องของการเช็คดวง ในเรื่องของค่าครู อะไรต่างๆเนี่ย แม่หมอจะเอาไปทำบุญทุกๆวันพระ เพราะเราเป็นคนชอบทำบุญ ต้องบอกว่าทุกๆวันพระเลย คือเมื่อก่อนเนี่ยจะชอบทำบุญแบบสเปะสปะ สเปะสปะนี่คือไม่ใช่ทำไปเรื่อยนะ คือวันจันทร์วัน วันอังคาร วันเสาร์ วันอาทิตย์ คือนึกอยากทำก็ทำเลย ทีเนี้ยเรื่องของเรื่องคือว่าเป็นคนขี้ลืม ทำไปแล้วก็คิดว่าไม่ได้ทำ หรือทำไปแล้วก็คิดว่า เอ๊ะ เราทำอาทิตย์ก่อนมั้ง ทั้งๆที่เพิ่งทำไม่กี่วันผ่านมา อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เราก็เลยกลับไปดูปฏิทินใหม่ อืม กลับไปดูปฏิทินใหม่ แล้วก็ไปดูว่า อ้าว เขาก็มีอาทิตย์ละวันนี่ วันพระ อะไรอย่างเงี้ย เราก็กลับไปดูใหม่ ดู อ๋อ วันพระเขาจะมีอาทิตย์หนึ่ง เขาก็จะมีวันนี้ วันนี้ ทีนี้ก็เลย อ่ะ พอถึงเวลา พอถึงวันพระ แม่หมอก็จะนำเงินต่างๆเหล่านี้ที่ได้ก็จะแบ่งมาทำบุญ อืม แล้วก็วันนี้จะมีเสียงรบกวนหน่อย เพราะว่ามันมีเด็กๆฝรั่งมาเล่นอะไรกันแถวเนี้ยนะ หวังว่าทุกท่านคงจะให้อภัย เพราะว่ามันเป็นที่สาธารณะที่ส่วนรวมที่มันจะต้องมีเสียงอะไรรบกวนต่างๆเข้ามา เอามาว่ากันถึงเรื่องทำบุญก่อน คือพอทำบุญทุกวันพระเสร็จทีนี้เราก็เลยโอเคว่า อ่ะต่อไปเราจะมีการทำบุญทุกๆวันพระ จะได้เป็นการเตือน เตือน เตือนตนด้วย เตือนตัวเราเองด้วยจะได้ไม่ลืม เพราะเป็นคนขี้ลืม ทีนี้อ่ะทุกอาทิตย์เราก็จะทำบุญทุกวันพระ จากนั้นมาก็คือทำมาตลอด ทำมาตลอดเลย อืม เนี่ยก็จะเป็น จะเป็นประมาณอย่างเงี้ยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับหลายๆท่าน ขอบคุณจริงๆค่ะ อืม เราก็เข้ามาดูราศีกุมกันเลยนะ ผู้ที่เกิดในวันที่ สิบสี่ กุมภาถึง สิบสี่ มีนา เป็นเรื่องของงานก่อน ชาวกุม มีเกณฑ์อะไรที่จะต้อง รอคอยด้วยความใจเย็นๆ เพราะว่าชาวกุมมีฐานที่ดี ก็คือสามเหรียญ มีฐานที่ดี มีการวาง วางงาน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอะไรต่างๆเนี่ย มันอาจจะล่าช้านิดนึง อาจจะมีความล่าช้าหรือมีความช้าอยู่ในนั้น ในช่วงของ เอ่อ เดือนพฤษภา ทุกอย่างมันจะไปแบบเนิบๆ ไปแบบเนิบๆ บาง บางเวลาอาจจะไปแบบนิ่งๆ ไปแบบนิ่งๆ ก็คือเหมือนกับว่า ทุกอย่างมันจะ มันจะไม่ ไม่ แบบปุบปับ ทันใจแบบรวดเร็ว ทุกอย่างจะนิ่งและจะไปอย่างช้า ไม่ ไม่รวดเร็ว ไม่ได้อย่างรวดเร็วอ่ะ อืม มันจะไม่แบบปุบปับกระทันหันอะไรแบบนั้น เนี่ยค่ะ เพราะว่า เอ่อ ไพ่เจ็ดไม้มันขึ้น คือจะต้องขยันเพิ่ม ขยันเพิ่มแต่ความสำเร็จในเรื่องของการงาน มีความสำเร็จสูง แต่ทีนี้มันจะค่อยๆไปอย่างช้าๆ และมีความมั่นคงอย่างนั้นมากกว่า มากกว่าที่จะมันนิ่ง มันเนิบ มันช้า และทำอะไรไม่ได้เลย ค่ะ คืองานมันจะเป็นลักษณะแบบนั้น อาจจะมีการ หยุดการรอคอย อ่า Queen of Wands หยุดการรอคอย หยุดในการ ศึกษาการเรียนรู้การเพิ่มเติมการใช้ประสบการณ์ในการที่ ในเมื่อฐานของเราแน่นแล้วเรามีความพร้อมแล้ว ทุกอย่างมันจะค่อยๆดำเนินไป แบบนั้นของชาวกุมในช่วงของเดือนพฤษภา ก็ระวังในเรื่องของในเรื่องของ เอ่อ ความหงุดหงิด ความหงุดหงิดฉุนเฉียวหรือหรือ ที่มันเป็น The Moon ก็คือ ความกังวล ความกังวลในเรื่องของงาน ความกังวลในเรื่องของกิจการ อาจจะเป็นเพราะว่า ทุกอย่างคุณ ลงแรงแล้วก็ลงมือทำด้วยความตั้งใจด้วยความที่หวังว่ามันจะประสบความสำเร็จ อืม King of Wands ยังไงก็ต้องคอยค่ะ ในช่วงของเดือนพฤษภา ถึงอย่างไรก็ตามนะคะ ของชาวกุมเนี่ย ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังให้การสนับสนุน ให้การ support ในทุกๆสิ่ง ถึงแม้ว่างานอาจจะยังไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่ต้องการ อาจจะมีการหยุดการนิ่ง การเคลื่อนไปอย่างช้าๆ แต่ชาวกุมไม่ต้องกังวลใจ เพราะคุณยังมีคนคอยช่วยเหลือ คนคอยให้การสนับสนุน แต่ทีนี้อ่ะ ต้องบอกว่าในเรื่องของงานอ่ะ คือชาวกุมเต็มที่ แล้วทีเนี้ยพอมันขับเคลื่อนไปอย่างช้าๆในช่วงของเดือนพฤษภา จึงมีความวิตกกังวล คืออาจจะมีการคิดแล้วคิดอีก คิดซ้ำแล้วซ้ำอีก อืม เหมือนเป็นการแบบย้ำคิดย้ำทำ ทีนี้เนี่ย แม่หมอก็เลยอยากจะบอกว่า ปล่อยทุกอย่างให้มันเป็นไปเลยค่ะ อย่าลืมว่ามันไม่ใช่แค่เรานะชาวกุม มันเป็นเหตุการณ์โดยรอบ แล้วก็มันเป็น ช่วงเศรษฐกิจที่มันเป็นกันอย่างนี้ ทุกๆ ทุกๆคน อืม สถานการณ์โดยรอบมันก็จะเป็นแบบนี้ แค่เรา แค่เรายังทำได้และทำไปได้ และงานเรายังดำเนินไปได้เรื่อยๆ ถือว่าโอเคมาก อืม อะไรก็ตามที่ชาวกุมรู้สึกว่ามันยังต้องใช้เวลา มันยังต้องคอย ก็ขอให้ทำให้มันดีที่สุด ตั้งใจทำให้มันดีที่สุด อย่าใช้ความกังวล หรือการพยายามอะไรมากเกินไปในช่วงของเดือนพฤษภา ยิ่งกังวลยิ่งพยายาม จะทำให้ชาวกุมรู้สึกเหนื่อย รู้สึกปวดหัว รู้สึกวิตกกังวลในเรื่องของการงาน อืม นั่นแหละคือสิ่งที่ชาวกุมจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความคิด เพราะทุกสิ่งทุกอย่างชาวกุมหมายมั่นปั้นมือตั้งใจ อืม มีการต่อเติม มีการเปิดกิจการอะไรใหม่ๆ มีการทำอะไรใหม่ๆ ในช่วงของเดือนพฤษภา อาจจะขยาย หรือต่อเติม หรือปรับปรุง สถานที่ทำงาน อืม ก็เลยทำให้พออะไรๆมันจะต้องใช้ความใจเย็น การรอคอย การดูสภาวะความนิ่งของเศรษฐกิจหรือธุรกิจ มันก็เลยทำให้ชาวกุมเป็น The Moon อืม มีความกังวลอะไรภายในนั้นแบบนี้มากกว่า ก็ลดความกังวล ลดความขุ่นมัวภายในจิตใจ อาจจะไปทำบุญนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมหรืออาจจะต้องปล่อยวางในสิ่งนั้นๆนั้นๆแล้วก็ทำจิตใจให้สบายๆอืมอาจจะมีการรวบรวมรวบรวมสมาธิรวบรวมอ่าพลังในเรื่องของทางด้านของจิตใจให้มันนิ่งอย่าไปหวั่นไหวอย่าไปไหวตามกระแสเอออย่าไปไหวตามกระแสอย่าไปหวั่นไหวตามคือพอคนอื่นเขาเป็นอะไรหวั่นไหวหรือจิตตกหรืออะไรแล้วเราไปตามคนอื่นไปทำตามคนอื่นคอยหวั่นไหวคอยรู้สึกมีความไม่มั่นใจตามคนอื่นมันเหมือนกับมันเป็นแรงดึงดูดคือเราจะต้องมีพลังใจมีมีความเป็นตัวของตัวเองมีความเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างสูงนะในเดือนพฤษภาชาวกุมจะต้องทำแบบนั้นถ้าเราไปหวั่นไหวคล้อยตามอะไรคนอื่นเราจะรับพลังงานอะไรที่มันไม่ดีเข้ามาแล้วเราจะทำงานของเราได้ไม่ดีด้วยมันจะมีความหวั่นไหวมีความสั่นคลอนในธุรกิจในการงานของเราที่จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นบ้างต้องบอกว่าเป็นบ้างแต่ไม่ใช่ทั้งหมดแต่ทีนี้พอเราไปรับอะไรต่างๆเข้ามาในด้านลบในชีวิตอืมเรามันจะทำให้เราคิดลบแล้วเราจะเราจะทำอะไรออกมาได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ของชาวกุมนะอืมเพราะฉะนั้นมองที่ตัวเรารู้ตัวรู้ตนของตัวเราจะดีกว่าอืมแบบนั้นจะดีกว่าไม่ว่าชาวกุมจะทำอะไรจงใช้ความสามารถใช้สติปัญญาใช้ความชาญฉลาดของชาวกุมให้มากที่สุดหนักแน่นให้มากที่สุดอย่าไปไหวติงกับสถานการณ์รอบข้างหรือมีคนมาคอยเป่าหูหรือมีคนมาคอยทำลายเราทางด้านจิตใจให้เราคิดลบให้เราจิตตกอย่าไปเชื่อฟังคนอื่นคนอื่นมากขอให้เชื่อฟังตัวของคุณเองนะชาวกุมหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราไว้วางใจเราให้คำปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ต่างๆเหล่านี้จงเชื่อมั่นในสิ่งที่ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การแนะนำมากกว่าที่จะไปเชื่ออะไรใครที่มันไม่ได้หวังดีกับเราอืมบางทีหวังดีแต่ประสงค์ร้ายอ่ะเหมือนจะหวังดีกับเรานะแต่พยายามให้เราคิดลบตลอดเวลาซึ่งแบบนั้นแม่หมอก็คิดว่ามันก็ไม่โอเคไม่โอเคกับตัวเราและก็กิจการของเราด้วยอย่างอย่างบางคนอ่ะไม่โอเคในสถานที่ทำงาน แล้วก็ พอตัวเองจะออก ก็ดึงคนนั้นออกคนนี้ออกอะไรอย่างเงี้ย ทั้งๆที่เราก็ไม่ได้ไปมีปัญหาอะไรกับเขา แต่เราก็กลับหวั่นไหวแล้วก็ออกตามคนอื่นไปอะไรอย่างเงี้ย ขอให้หนักแน่นขอให้เป็นตัวของตัวเองมากกว่าที่จะไปฟังคนรอบข้างที่คอยแบบ ทำให้เราสภาพจิต เป็น The Moon อะ อืม สภาพจิตหวั่นไหวเว่นเว้อ ไม่ดีหรอก มีอะไรให้ปรึกษาผู้ใหญ่ อย่าไปฟังไอ้คนรอบข้างที่มันเป็น เป็นอะไรอะ เป็นอะไรสักอย่างที่มัน มันไม่ได้หวังดีกับเราอะนะ ไม่ได้หวังดีแล้วให้คำปรึกษาก็ไม่ได้ คือกะจะให้เราแย่อย่างเดียว คือกะให้เราดูแบบดูแย่ในสายตาของเขาอย่างเดียว เออ จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้มีอะไร ซึ่งเราก็มีความมั่นคง มีความ ที่จะมีความรู้ความสามารถที่จะบริหารกิจการของตนเองได้ดี พอสมควรมากกว่าที่จะ เออ คิดไม่ดีต่องานของตนเอง คิดไม่ดีต่อองค์กร คิดไม่ดีต่อบริวารหรือทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับการงานของชาวกุม แบบนั้นจะดีกว่านะ อืม เพราะฉะนั้นชาวกุมในช่วงของเดือนพฤษภาจงเป็นตัวของตัวเองให้มากๆ อย่าไปฟังคนอื่นมาก ขอให้หนักแน่น แบบนั้น อ่า แล้วก็ ในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพก็ระมัดระวังในเรื่องของระบบไหลเวียนของโลหิต เอ่อ ระบบภายในช่องท้องที่มันจะไม่ปกติที่มันจะแปรปรวน อาจจะเป็นเรื่องของโรคกรดไหลย้อน ประจำเดือนมาไม่ปกติ หรืออะไรก็ตามในช่องท้องที่มันจะมีปัญหา มีปัญหามาจากความเครียด หรืออาจจะเป็นโรคเกี่ยวกับส่วนหลัง อืม ก็ขอให้ทุกท่านระมัดระวังไอ้โรคต่างๆเหล่านี้นะจ๊ะชาวกุมในช่วงของเดือนพฤษภา เพราะว่าคงไม่ดีแน่ อืม การปล่อยปละละเลย อืม โรคที่เกี่ยวกับมากับอาหารด้วย ระมัดระวังในเรื่องของการกินในเรื่องของอาหาร โรคไขมัน โรคเกี่ยวกับไขมันในเส้นเลือด สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยคือ ถ้าปล่อยไปในระยะยาว มันก็จะ จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำร้ายตัวของชาวกุมเอง ดังนั้นอาการต่างๆเหล่านี้ชาวกุมก็ควรจะไปเช็คไปตรวจ หากมีอาการต่างๆที่ว่ามา การดูแลสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะว่าสุขภาพของชาวกุมในช่วงของเดือนพฤษภาค่อนข้างจะแปรปรวน ค่อนข้างจะแปรปรวนเพราะ The Moon ขึ้น The Moon ขึ้นบางทีก็จะมีการเจ็บป่วยในเรื่องของสุขภาพ แต่มันก็ไม่ได้ป่วยหนักถึงขั้นจะต้องไปผ่าตัดหรือจะต้องป่วยหนักๆ แต่ว่ามันจะทำให้รู้สึกรำคาญ เวลาอาการมันกำเริบนะ ในเรื่องของ The Moon สุขภาพนี่สำคัญมากจริงๆ ในเรื่องของระบบภายใน ระบบไขมันในเส้นเลือด ระบบโลหิต ระบบมดลูก อ่า ต่อมลูกหมาก ความเครียด เพราะฉะนั้นขอให้ชาวกุมระวังเรื่องโรคต่างๆที่กล่าวมาทั้งหมด ในเรื่องของความรัก ความรักในช่วงของเดือนพฤษภา ชาวกุมมีเกณฑ์ที่จะต้อง อืม ในลักษณะของคนคุย อาจจะต้องใช้เวลาศึกษากันนิดนึง ใช้เวลาไปอีกสักระยะแล้ว อะไรๆมันจะชัดเจนขึ้น เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ต่างฝ่ายก็ต่างมุ่งไปที่งาน ในลักษณะของคนคุย ในเรื่องของการงานที่ตอนนี้มันไม่โอเคสำหรับชาวกุมในในบางอย่าง ความรักมันก็เลยดู drop ลงไป มันดู คือ กำลังจะศึก ศึกษาใจ กำลังดูใจกันอยู่ทีนี้เนี่ย มันก็เลย อุ๊ย เห็นไหมเนี่ย อยู่ดีๆก็มืด มันก็เลยเหมือนกับว่าพุ่งเป้าไปที่งานมากกว่า ตรงนี้มันก็เลย เอ่อ แผ่ว แผ่วลง ความกังวล ความกังวลในเรื่องของงานของชาวกุมมีมากกว่า มีมากกว่าความรักในช่วงของเดือนพฤษภา ความวิตกกังวลในเรื่องของการงาน แต่ไม่ใช่ว่าไม่ดี ชาวกุมมีหลักฐานทรัพย์สินที่มั่นคงดี แต่ปัญหาในเรื่องของงานที่มันเกิดขึ้นในช่วงของเดือนพฤษภา ทำให้หลายๆคนมีความวิตกกังวล อืม ความรักอะไรมันก็เลยดูไม่ค่อยจะสำคัญนะในช่วงของเดือนพฤษภา ก็คือเหมือนกับ เออ รอคอยไปก่อนในเรื่องของคนคุยไม่เป็นไรคุยได้ คุยได้เริ่มต้นได้ มองดูคนใหม่ๆได้ มีโอกาสดีๆที่จะเจอคนดีๆ ที่จะเข้ามาดูแลเข้ามา support คุณ เป็น The Emperor แต่ว่าความพร้อมที่จะ อยู่ใกล้ชิดกัน อ่า ความพร้อมที่จะอยู่ใกล้ชิดกัน ดูแลกัน ไปไหนมาไหนด้วยกันเนี่ย คือมันน้อยลง มันน้อยลง เพราะว่าคุณจะต้องมีภาระอะไรเยอะแยะที่จะต้องจัดการ ที่จะต้องดูแลในช่วงของเดือนพฤษภา การมีเวลาร่วมกับคนรักที่จะไปไหนมาไหนดูแล take care กัน take care กัน มันก็เลยน้อยลง แค่นั้นเอง แต่ไม่ใช่ว่าชาวกุมจะเจออะไรที่มัน มัน มันจะไม่ค่อยดีหรือมันจะ แย่ คือมันไม่ได้แย่ แต่มันไม่มีเวลาร่วมกัน เพราะว่าชาวกุมในช่วงของเดือนพฤษภา มีอะไรที่ต้องจัดการ มีอะไรที่จะต้องทำ มีบริวารที่จะต้องดูแล มีไหนจะเรื่องครอบครัว ไหนจะเรื่องการเงิน เออ สิ่งต่างๆมากมายเหล่านี้ก็เลยไม่ค่อยมีเวลากับคนรักมากเท่าไหร่ แบบนั้นมากกว่าของชาวกุม อืม เนี่ย พอมันเป็นเก้าดาบ มันเป็นเหตุสุดวิสัย ขออภัยไม่ใช่เก้าดาบ อันนี้เป็นเก้าไม้ เก้าไม้ในเรื่องของงาน ขออภัยนะชาวกุมไม่มีดาบเลย บริบทของไพ่วันนี้ไม่มีดาบ ไม่มีอุปสรรค เพียงแต่ ชาวกุมจะใช้เวลากับการงานทุ่มเทให้กับการงานมาก มันเป็นสิ่งที่ชาวกุมเลือกไม่ได้อะ อืม มันเป็นเหตุสุดวิสัย ไม่ใช่เลือกไม่ได้ มันเป็นในเรื่องของความรัก มันเป็นเหตุสุดวิสัย ที่ชาวกุมจะต้องดูแลไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้ก่อน ความรักมันก็เลยเป็นเรื่องรองลงไป อืม ชีวิตของชาวกุมในช่วงของเดือนพฤษภา มันมีภาระให้รับผิดชอบเยอะ ความรักถามว่าเจอคนดีไหม ดีมาก เจอ King Pentacles เจอ The Emperor แล้วก็ King Wands โอกาสที่จะเจอบุคคลต่างๆที่กล่าวมา คือคนที่มีความมั่นคง คนที่มีความเป็นผู้นำ คนที่จะดูแล support ชาวกุมได้ ชาวกุมเจอคนรักที่ดีมากในช่วงของเดือนพฤษภา คนรักคู่ครองจิตใจดี ฐานะดี วาสนาดี การเงินดี เป็น มีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ มีความ มีเหตุมีผล ทำงานเก่ง สังคมเก่ง แล้วก็ดูแลคน ดูแลชาวกุมเองได้ด้วย เจอคนดี เป็นผู้นำและดูแลเราดี แล้วงานเขาก็ยุ่งมากด้วย อืม ต่างฝ่ายต่าง ยุ่งๆในเรื่องของการงาน ในเรื่องที่จะต้องจัดการในช่วงของเดือนพฤษภา ความรักก็เลย อ่ะ รอไปก่อน รอ รอในการที่จะมาเจอกัน มาพบปะพูดคุย มา สังสรรค์ มา ไปไหนมาไหนด้วยกัน อะไรเงี้ย ท่องเที่ยวร่วมกัน เดินทางร่วมกัน มันก็เลยเหมือนกับว่า เออนะ เลื่อนออกไปก่อน สิ่งต่างๆที่ว่ามาก็เลื่อนออกไปก่อนไว้ก่อน อะไรแบบนี้ อืม นี่แหละ มันเป็นเรื่องของความวิตกกังวล อืม กลัวว่า อ่า เราไม่มีเวลาให้กับคนรักมันจะโอเคไหม หรือมันจะมีอะไร กลัวการทะเลาะกัน กลัวการมีปัญหา กลัวการที่จะต้องห่างเหิน เออ มันก็เลยเป็น The Moon ขึ้นมา เป็นความวิตกกังวลอย่างนั้น นี่คือความกังวลของชาวกุม
In the water.
ในเดือนพฤษภา เอ อ
I can do it. No! Touch it.
ก็ นี่คือ
This is the baddest day ever.
ดวงโดย รวมของชาวกุม
You did it, T J.
ที่ถ้าหากว่ามีความกังวล
You almost made.
ฮัลโหล
No. ทำไมใหญ่
โบกมือก่อน <laughs> ถ้ามีความกังวลกับอะไรต่างๆเหล่านี้
ทำไมใหญ่ Hello. ทำไมใหญ่
ก็ ขอให้นั่งสมาธิ
Bye bye.
ใช้เวลา
Thank you, Lena.
เป็นตัวของตัว เองนี่คือ
What's this? Gwen, I'll go.
ชาวกุม
They take my
ในเดือน
scooter.
พฤษภาขอบคุณ มากๆนะคะสำหรับการติดตาม
It's not a big deal.
ตอนนี้คือเด็กๆวิ่ง
Wow. Mom.
ไปวิ่งมาก็ขอจบการทำนายเพียงเท่านี้นะคะ
I got caught.
พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ